เปิด บ่ไปแล้วบานค่ายังค่ากองดินบ่ ไม่อย่างนั้น ไปแล้วบานอาดลาด เอาไปไว้ใช้ละบาน อือหือเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เอาครับผมล้มแล้วก็เอาไปไว้เอาไปเก็บพูนละน้ำมูลพูนละไกลๆพูน ไม่ล่มง่ายนะครับแต่ว่าเอาไปยากไม่ สิไปหอดมูมันง่ายไปแล้ว อ้าว M6240 SUH ไม่เห็นมัน เปิด บ่ไปแล้วบานค่ายังค่ากองดินบ่ ค่ากองดินข้างหน้า ดึก โอ้ว่ามันสิดึกเว้ย อ้าว โอ้ได้การนะครับคูโบต้าบันดุงก็ได้ M6240 SUH รุ่นนี้มีเทอร์โบ จวด เอ้ย ไปบ่ บ่ไปบ่ ไปแล้วครับผมไปแล้ว เรียบร้อยเป็นไดบาทนี่ชื่อบอ ครับผมเดี๋ยวมาตามกันต่อ